สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับเจอกันวันที่2พี่น้องวันเข้าพรรษาครับผม วันนี้พี่น้องครับผมพาพี่น้อง FC มาดูชวนชมนะครับต้นนี้พี่น้องนี่ นะครับผม เป็นชวนชมสายพันธุ์ ก๊อต แบล็คฮอคนะครับพี่น้องครับ ผมจะให้ดูความสมบูรณ์ของไม้ต้นนี้พี่น้องหลังจากที่เอาไปแขวนไว้นะครับนี่ แขวนไว้พี่น้องครับ แล้วเอาลงปลูกพี่น้องปลูกทีหลังต้นอื่นนะครับต้นนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับคงจะจำกันได้พี่น้อง มาดูครับพี่น้องครับนี่ ไม้ต้นนี้นะครับพี่น้องครับผมเอาปุ๋ยยูเรียใส่ให้นะครับ ผมเอาปุ๋ยยูเรียใส่ และก็ เป็นออสโมโคสพี่น้อง ปุ๋ยละลายช้านะครับนี่เอารองก้นกระถางไว้พี่น้องครับ และก็ใส่ปุ๋ยยูเรีย และก็มี8 24 24บำรุงไปด้วยนะครับนี่ ไม้ต้นนี้พี่น้องครับสังเกตดูที่ใบพี่น้อง นี่นะครับ ไม้สมบูรณ์มากพี่น้อง ถึงแม้จะมีแค่3-4รากนะครับพี่น้องครับไม้ต้นนี้บอกเลยว่าสมบูรณ์มากนะครับ ไม้ต้นนี้ผมปลูก วิธีการปลูกของผมคือเอาโฟมมารองก้นกระถางพี่น้องนะครับนี่ พี่น้องจะสังเกตเห็นเลยนะครับนี่ครับพี่น้องครับ ผมใช้โฟมนะพี่น้อง ใช้โฟมรองก้นกระถางนะครับ ผมจะเพิ่มดินลงไปหน่อยพี่น้องนะครับ ใช้โฟม มะพร้าวสับเล็กและก็ดินถุง และก็ขี้วัวนะครับ แต่ผมใช้วิธีการรองก้นกระถางด้วยปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสนะครับพี่น้องครับ ไม้ต้นนี้ปลูกไว้ทีหลังเขาพี่น้องนะครับจะสังเกตว่า เหมือนไม้พิการพี่น้องครับ แต่เขามีฝักให้แล้วนะครับ สมบูรณ์มากพี่น้องครับไม้ต้นนี้นะครับ เหลือแค่การตัดแต่งนะครับนี่ผมจะบำรุงไปก่อนแบบนี้แหละพี่น้องนะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาตัดนี่ตัดด้านบนพี่น้องครับ ผมจะตัดแบบนี้เลยพี่น้อง ตัดให้มันเสมอกันเป๊ะเลยนะครับ ตอนนี้เราเลี้ยงให้มันสมบูรณ์ไปก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวช่วง หายฝนพี่น้องครับก่อนเข้าช่วง ฤดูการทำดอกชวนชมพี่น้อง ผมก็จะมาตัดกิ่งออกไปเลยนะครับ แล้วผมก็จะใช้ สูตรที่ผมพูดบอกพี่น้องไปนั่นแหละ ใช้สารไซโตคินินพี่น้องมาฉีดนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย8 24 24พี่น้องนะครับ หน้าหนาวพี่น้องครับ รอดูว่าไม้ต้นนี้นะครับนี่ณเวลานี้พี่น้องมันสมบูรณ์มากเลย รอดูหน้าหนาวพี่น้องนะครับ มันจะให้ลูกเยอะแค่ไหนนะครับนี่ดอกจะเยอะแค่ไหนพี่น้องนะครับ ตอนนี้บอกเลยพี่น้องครับสมบูรณ์มากไม้ต้นนี้นะครับ อันนี้ นะครับผมพามาดูไม้ที่มันสมบูรณ์มากๆนะครับพี่น้องครับ จากการดูแลของเรานะครับ อย่างที่สองเลยพี่น้องครับจะให้ดูชวนชม ที่เรานั่งแท่นกันนะ นี่เลยพี่น้อง พร้อมแกะถุงออกแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ ติดแล้วพี่น้องกี่วันแล้วไม่รู้นี่พี่น้องครับ ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับหลังจากเอาไว้ใน ที่โล่งโดนทั้งแดดทั้งฝนพี่น้องนะครับนี่ ติดเรียบร้อยนะครับสำหรับไม้ต้นนี้พี่น้องนะครับผม ก็รอแค่ยางมันขาดออกไปเองมันนะครับพี่น้อง หรือไม่แล้วก็มาตัดมันนะครับถ้ามันไม่ขาด ถ้ามันแตกตาใบออกมาแล้วนะครับพี่น้องครับถ้าเราไม่ตัดยางยืดออกเดี๋ยวมันจะทะลุถุงพลาสติกพี่น้องนะครับ มันจะเอาออกยากพี่น้องเดี๋ยวมันขาดมันหลุดแท่นมันหลุดเราต้องมาทำใหม่นะครับ นี่นะครับติดแล้วนะครับพี่น้องครับ ผมไปหาปุ๋ยไม่ได้พี่น้องครับ เรื่องของเรื่อง ปุ๋ย8 24 24พี่น้องผมไปหาไม่ได้ <laughs> เดิมทีผมว่าจะไปซื้อแหละ นะครับ แต่เขาซื้อไปหมดพี่น้องเขาซื้อไปหมดนะครับ ผมก็ทุกทีจะไปซื้อมาเลยถุงใหญ่ๆพี่น้องนะครับ200กว่าบาท นะ แต่ไปหาแล้ว ร้านที่เขาแบ่งขายมันไม่มีพี่น้องนะครับ ผมก็คงจะต้องไปหามาใหม่ละ จะไปร้านที่เขาขายวัสดุอุปกรณ์การเกษตรพี่น้อง จะไปหาดู นะครับ น้ำยาสารเร่งแตกตาใบแต่ดอกตาดอก สารไซโตคินินก็ยังไม่ได้สั่งซื้อเลยนะครับพี่น้อง กะว่าจะซื้อ ขวดเล็กนี่แหละนะครับเพราะว่ามันใช้ไม่เปลืองพี่น้องไม่ได้ใช้เปลืองอะไรนะครับ ปีเดียวใช้ครั้งเดียวแหละ และอีกอย่างนะครับพี่น้องครับ ไม้ที่เราตัดรีดใบนะครับพี่น้องเป็นยังไงมั่งพี่น้องนะครับ ตัดรีดใบคลุมกิ่งนะครับผม อยู่นี่ก็มีพี่น้องครับนี่ จะทันกันแล้วพี่น้องครับนะ เราจะต้องมาตัดใหม่อีกพี่น้องตัดให้มันชะงักอยู่อย่างนั้นแหละกิ่งเดียวๆพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพี่น้อง นี่นะครับนี่ มือเดียวแหละผมยกมือเดียวต้นไม้ผมต้นใหญ่แค่ไหนก็จะยกมือเดียวพี่น้อง เพราะว่า เราใช้ ไอโฟมรองก้นกระถางนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันพี่น้องครับไม้เราโตเหมือนเดิมนะเห็นไหมพี่น้อง โฟม นะครับ อย่างที่ผมบอกแหละพี่น้อง ใช้โฟมก็ได้ไม้มันโตเหมือนเดิมพี่น้อง ไม้ไม่ได้กินโฟมนะครับ โฟมหรือมะพร้าวสับใหญ่ มีหน้าที่ แค่ระบายน้ำนะครับ จริงๆก็ถ้าเป็นสับใหญ่มันยังอมน้ำอยู่นะพี่น้องนะครับ อันนี้เราใช้โฟมพี่น้องครับเราใช้โฟมนะครับพี่น้อง FC ท่านไหนทำตามที่ผมพูดบอกมาก็ คงจะเห็นผลงานแล้วล่ะนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับอันไหนดีผมก็มาพูดเล่าบอกหมดแหละพี่น้องนี่ เป็นไม้แตงนะครับไม้ตัวนี้ เจอมีดโกนกิ่งเข้าไปเรียบร้อยพี่น้องครับนี่ทิ้งเอาไว้3 เดือนพี่น้อง โดนแดด เผาแรงๆได้น้ำหน่อย กิ่งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับนี่
น้อยเล่นน้อยหน่อย
ข้อดีของการโกนกิ่งพี่น้องครับนะไม้ต้นไหนที่คิดว่าจะไว้ทำสายพันธุ์พี่น้องนะครับ เมื่อมันเกิดมาไม่สวยก็ต้อง โกนกันแหละนะครับโกนกิ่งกันเข้าไปนะครับ นี่พี่น้องครับ
น้อย
ใกล้จะสูงทันเขาแล้วพี่น้องครับนี่เดี๋ยวผมจะมาไล่ตัดยอดตัวนี้อีกเหมือนเดิมพี่น้องนะครับทำให้มันเท่ากันนะครับ ไม้มันจะได้สวยพี่น้อง ตัวนี้ก็
น้อยนะ
ไม่ได้ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้แล้วครับพี่น้องครับ นะ
น้อย
ครับลูกครับครับ
น้องกับอือชีนะ
อ๋อน้องอาเอื้อฉี่อาเอื้อฉี่ไปลูกอาเอื้อฉี่ไป เยี่ยวอะไรบ่อยแท้ เหนื่อยพี่น้อง ไม่รู้จะ ทำอะไรหลายเรื่องหลายอย่าง <laughs> ก็พาพี่น้อง FC มาดูพี่น้องครับนะไม้ที่ผมปลูกไว้พี่น้องมันสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้องครับ ไม้ผมเขียวมากนะพี่น้องครับ เนี่ยนะครับ ต้นจะเขียวหน่อยพี่น้องต้นเล็กๆนะ อันนั้น เป็นลูกของตัวนี้นะครับไม้สามขาสี่ขาผมเนี่ย โดนยูเรียไปเหมือนกันพี่น้องครับเนี่ยเจอยูเรียเข้าไปพี่น้อง นะครับ ก็เป็นทรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็ พวกข้างฝั่งโน้นพี่น้องครับนะ มันเริ่มตั้งตรงแล้วพี่น้องนะครับหลังจากที่ ผมเอายูเรียมาใส่นะครับ ผมหาปุ๋ยไม่ได้พี่น้องผมอยากบำรุงไม้ผม เอายูเรียใส่เลยนะครับ เรียบร้อย ฝนก็ตกไม่หยุดอีกแล้วนะครับ นี่ ดูลักษณะใบพี่น้องครับ ยากพี่น้อง ไม้ผมนะครับ เรื่องลายแดงนี่ผมยังไม่มั่นใจพี่น้องนะครับผมยังหาวิธีจัดการไม่ได้นะครับตอนนี้ก็เป็นทุกที่พี่น้องระบาดกันหมดแหละลายแดงนะครับลายแดงลายขาวอะไรนี่แหละ เห็นบ่นกันเต็มอยู่พี่น้องนะครับ แต่ที่ผมป้องกันได้ก็คือ ราน้ำค้างนะครับพี่น้องครับเนี่ย ไม่ค่อยมีแทบไม่มีเลยพี่น้องนะครับ ผมจะไม่ให้เกิด ราน้ำค้างนะครับพี่น้องผมก็คอยระวังเอานะครับ ส่วนลายแดงก็มีพี่น้องมีต้องยอมรับว่ามันมีเพราะว่ามันมีจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามีบอก FC ว่ามันไม่มี ทำอย่างนี้นะมันไม่มีโอ้อันนั้นไม่ใช่พี่น้องนะครับไม่ใช่ มีคือมีพี่น้องนะครับ ถ้าไม่หายจริงๆ ทางเดียวพี่น้องครับ ไม้ต้นนั้นจะต้องถูกตัดใบออกไปนะครับและเอาใบไปทิ้งด้วยนะครับ ตัดใส่ตะกร้าใส่ถุงพลาสติกดีๆแล้วเอาไปทิ้ง สำหรับชวนชมที่มีลายแดงนะครับ ถ้ารักษาไม่ได้พี่น้อง บางท่านใช้ยาเคมีแรงๆเลยฉีดก็ไม่หายเหมือนเดิมพี่น้องครับนะไม่หายหรอก นี่พี่น้องครับ ชวนชมนะครับผมพี่น้อง อันนั้นก็เป็นไม้นั่งแท่นพี่น้องเฟอร์รารี่ลากตะขาบ ครับปิดหมดแล้วครับ นั่งแท่นล่าสุดเลยโน่นเลยข้างในนะครับไม่ได้เอาออกมาเลยพี่น้อง เป็นมายานะครับนั่งแท่นมายา หลายกิ่งพี่น้องหลายกิ่งนะครับ โดยที่ไม่ใช้กาวนะครับ ก็เหลืออยู่ต้นหนึ่งพี่น้อง สำหรับการนั่งแท่นผมจะนั่งแท่นแบบหน้าตอใหญ่นะครับเอาไว้ว่างๆจะทำให้ดูหน้าตอใหญ่ต้องใช้กาวร้อนนะพี่น้อง เรานั่งแท่นแบบไม่ใช้กาวไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นหน้าตอใหญ่พี่น้อง มันจำเป็นที่จะต้องใช้กาวร้อนช่วยนั่นเองนะ นี่ก่อนจากกันพี่น้องครับผมพาพี่น้อง FC มาดู ความสวยงามของดอกไม้นะครับพี่น้อง ได้ทุกสีแล้วพี่น้องครับผมทำ เห็นไหมพี่น้อง ครับเพลินตาดีพี่น้องเพลินตาดีนะครับ สวยงาม อันนี้ก็ยอมรับเขาแหละพี่น้องนะครับ ผมกำลังคิดจะหา สีใหม่เข้ามาอยู่พี่น้องครับ สีใหม่เข้ามานะครับ สีที่ผมอยากได้นะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เป็นพลอยสาครนะครับ ผมกำลังมองอยู่ว่า ผมจะซื้อช่วงไหนนะครับแต่ว่าช่วงฝนผมไม่ซื้อพี่น้องผมไม่ซื้อมาช่วงฝนแล้ว มันดูแลยากพี่น้องนะครับเสี่ยงกลัวมันเน่านะครับผม ก็เป็นดอกไม้ นะครับ เดี๋ยวเรา ลากันเลยพี่น้องครับลาด้วยดอกไม้นี่แหละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะไปธุระ อีกนิดนึงพี่น้องนะครับ เจอกันใหม่พี่น้องครับขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้สองตาหลานเหมือนเดิมพี่น้อง นะครับผม เจอกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ